ไปก็มีสวรสด้วย
อืม
สองปีได้แล้วนะแต่ว่า คือรอบ สองปีแล้ว ครับคือรอบรอบแรกอะมันมันเป็นแต่ว่าเป็นเป็นลง
อืม
โอ้ ก็นกนกเข้ามาจิก ก็เลยต้องล้อมปิด ก็ได้เป็นสีสีสันเลย
สีสันสีสัน
เข้ามาถ่ายรูปเลยค่ะ ไม่โอปอนี่คือ
ฮะ
เพชรโอปอ ทำสองคนมา
สนามบิน
อืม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 
ปีเปิดร้านทำตัดผมใช่เหรอฮะ
ครับ เออผมทำผมชายแฟนทำผมผู้หญิง
อืม
สองปีครับ
อ๋อเปิดร้านทำผมด้วยนะ
ครับ นะครับ
อืม
แต่บางทีผมก็อาจจะอยู่ร้าน
ครับ อืม
ชื่อวีครับ
ชื่อวี อ๋อ
อืม
วันแรกเพราะว่าวันอื่นผมก็ อยู่ร้านพี่ทำงาน
แกบอกบัน
ดมกี่ลูก เดี๋ยวออกมาไม่สวย ไอ้ ทำมาไกด์นะปีปี ดูปีเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มัน กำหนดมันจริง
อ่าเพราะว่าเขาจะสุกแล้ว
ๆมันประมาณประมาณร้อยร้อยยี่สิบแต่บางทีมันมันก็สุกสุกไปเรื่อยนะบางทีพวงไหนที่ว่าสุกหมดก็คือก็คือตัด
เอาได้ร้อยวัน
ก็เดี๋ยวเขาจะ
ตัดก่อนครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะ ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวพวกเนี้ย ก็อาจจะ หลายวันหน่อย แต่มันพวกที่ว่ามันสุกแล้วมันพวก มันไม่มากพอ
ไว้กินเองก่อน
กลับไว้กินเองในพี่ในน้องเลยใส่บาตรทำบุญอะไรมา ในตังก็มีที่น้ำพายแต่เจ้าหนึ่งที่ว่าปลูกที่
เออป้าไปพูดหมด เราเลย มาตามนั้นเพื่อนอยู่กลางอ่ะนะเมื่อไหร่ถึงตามมามู่ที่เบ็ดอยู่ตรงไหน
ครับ
ตามมาตามเพื่อนมู่ที่เบ็ดอย่าหน้าอย่าบังก็แต่รู้
ได้ไม่ฟื้นครับ
ถึงกับ
ครับ
โอ้ตะมันจัดตะมันจัด
อืม อืม
นี่ตอนนี้ก็ยังมีหนอนอยู่เนี่ยหนอนลง
อืม
แต่บางทีมันตัวใหญ่ๆเราก็ จัดการพี่ได้ <laughs> ต้องเช็คอยู่ตลอด
ผมก็เล่นวิ่งนอนเราไปเลย
โอ้โห ไปกันนะ
แต่ลาก่อนนอนนะก่อนนอนนะ
อ๋อไปไป
อ๋อ
นะไม่กอง
ครับขอบคุณครับ
จ้า วันนี้ก็โอเคเป็น
ใช่ใช่ครับ
มันมีที่แขวนก็ได้เอาแขวน นี่ก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้
มีขี้มันอยู่เยอะเลยวี
ยอดอ่อนเนี่ย
ครับ
ยอดอ่อนที่หนอนชอบเลย
อืม
อืม
พวกยาฆ่าหญ้าพวก
อืม
พวกเนี้ย
อืม
แค่ได้กลิ่นเขาก็
ครับ เฉาเลยใช่ไหม
ใบอันนั้นเลยครับ
อืม
ก็เป็นยางไอ้ มะละกอ เอายางเอามะละกอมาสับยางมันจะมีเอนไซม์อยู่
เป็นทรายอะไรของอ่า
อยู่ในยางมัน
เก่งนะเปิดร้านทำผมด้วยมาปลูกอันนี้ด้วย ชอบไงชอบอยาก
ไม่หรอกที่ที่ปลูกกับแฟน
เก่งค่ะ
แต่พอเราถ้าเราเข้าใจแล้วก็โอเคมันก็ไม่นั่นแล้วล่ะ แต่ช่วงแรกๆอ่ะยอมรับว่าอีนูนแมงอีนูนลงก็ กินใบใบแบ่งหมด พวกไอ้แมงแมงพริกแมงพัดอะไรช่วงนั้นละ
อืม
นี่ตัวตัวเบลเลอร์เลย
โอ
เจอแล้วเจอแล้ว
้
สีเหมือนต้นเลย
เอาเราเข้าใจใบไม้
โอ้โห
ศัตรูตัวร้าย
อ๋อนอนเนอะ
หนอน
อยู่เหมือนใบไม้ม้วนๆนะคะ
แล้วจะมีอีก นั่นแหละพูดถึงว่าถ้าเราไม่สังเกตอ่ะจะ ตัวนั้นไม่ไม่รู้อยู่มากี่วันแล้วนะรอดมานะ
อืม
เพิ่งเห็นนะ ขนาดเช็คอยู่ทุกวันนั้นนะยังรอดมาตัวใหญ่ขนาดนั้น
อาหารเขา
ใช่
<laughs> แต่รู้ไหมว่าเราเหนื่อยเรา
ใช่
<laughs> มา
เราก็มาหากินนะ
ก็มันเอาไปกิน
ไหน
นั่นแหละเอา
ประหารเนี่ย
เขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน
อืม โอเคครับ
ครับผม นายภควัฒน์มูลอาสานะครับ อยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกหล่อนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ก็ได้ทดลองทำการปลูกองุ่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สำหรับต้นพันธุ์ก็ อายุก็เข้าสอง สองปีแล้วครับ ซึ่ง ก็ทดลองปลูก มาตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ได้ ได้เห็นผลเห็นพวงอยู่พอสมควร แล้วก็จะพัฒนาครับพัฒนาปลูกต่อไป จะขยายคิดว่านะนะครับครับมีโครงการอยู่
ค่ะ กว่าจะได้อย่างนี้เราดูแลยากไหมคะผ่านอะไรมาบ้าง
อืมการดูแลก็ ถามว่ายากไหมมันมันก็มันก็ยากแต่ว่าง่ายมันก็ง่าย คือแรกๆถ้าถ้าที่เราเริ่มทำคือช่วงที่ว่ายังไม่ ยังไม่เข้าใจเขานะ ก็ค่อนข้างจะยากอยู่
อืม
เพราะว่าเขาดูแลค่อนข้างยากเรื่องแมลงเรื่องโรค เอ่อ เราจำเป็นต้องทำโรงเรือนเพราะว่า หลังคาจะช่วยเรื่องการโรคโรคลา ลาสนิม
อืม
พวกเอ่อ ลาน้ำค้าง
ค่ะ
พวกนี้ ถ้าเราทำหลังหลังคาทำโรงเรือนคือเราตัดปัญหาเรื่องเรื่องค่ายา
ค่ะ
เรื่องค่ายาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อราออกไปได้เลย คือมันก็จะดูแลง่ายกว่า
พันธุ์อะไรอะคะที่เรา
ตอนนี้เป็นพันธุ์แบ็กโอปอครับ แบ็กโอปอ
ผลผลิตไงบ้างครับ
ผลผลิตตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าที่น่าพอใจครับเท่าที่ผมปลูกมานะ ก็พอใจอยู่กับผลผลิตตอนนี้
ไว้จำหน่ายหรือว่าไว้มาเซลฟี่นี่
อันนี้ ช่วงนี้เอามาไว้แค่ให้ให้ได้ชมได้ถ่ายรูปกันสวยๆก่อนครับ
ครับอ่า
เพราะว่ามันก็ยังไม่มากเท่าไหร่
อืม ครับอืม
ถ้าว่าโอกาสหน้าถ้าเกิดมันมากกว่านี้ก็อาจจะมี ขายนะครับก็คงเปิดขายในสวนนั่นแหละ
เราใช้พื้นที่ เท่าไหร่กับที่ปลูกนะครับเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้ กว้าง กว้างประมาณสี่เมตร ยาวก็สิบ สิบสองเมตรครับ
อืม
คือเป็นคือเป็นโรงเรือนที่ว่าทดลองทดลองครับ
อืมอืม
ยังไม่ได้ทำแบบมาตรฐาน
ครับอืม เรามีแนวคิดว่าจะขยายการปลูกไงบ้าง
คิดคิดครับตอนนี้กำลังจะขยายอยู่ก็ดูตามพื้นที่ ว่าพื้นที่ตรงไหนที่ลงได้ก็ก็จะเอามาลง แต่จะเอาเพิ่มอีกเพิ่มเป็นสายพันธุ์อื่นลงมาลงเอามาลงด้วย พวกองุ่นองุ่นสีเขียวองุ่นสีชมพูอะไรพวกนี้ ก็กำลังคิดอยู่ครับ
ถ้าว่ามีมีขายพันธุ์ด้วยใช่ไหมพันธุ์ของ
มันพัน
ต้นต้นพันธุ์
เอ่อ ตอนนี้มันมีอยู่มีพันมีแต่ก็ไม่ไม่มากแล้วครับเหลืออยู่เหลืออยู่ไม่ไม่ถึงสิบต้นแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าที่เหลือเขาจองกันหมดแล้ว
อันองุ่นแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงอะคะ
อ่ารส รสหวานครับหวานแต่จะบางทีก็มีเปรี้ยวนิดๆหวานอมเปรี้ยวครับ
แล้วนี่เราเปิดให้ชาวบ้านมาถ่ายรูปก็คือมีเขียนอะไรยี่สิบบาทอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครจะช่วยเหรอคะ
ครับ ครับอ่าครับก็คือ ให้ชาวบ้านให้มาถ่ายรูปถ้าเกิดว่าเออค่าถ่ายรูปค่าเข้าชมอะไรก็ ยี่สิบบาทก็ได้ครับเออเพราะว่า
ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย
เราก็พูดถึงจริงๆมันก็มีต้นทุนนะนะในการ
อ่า
ในการดูแลรักษา มีค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าอะไรก็มันก็มีการลงทุนครับ
ครับเอา
ถ้าใครใครมีน้ำใจก็เออได้ครับยี่สิบบาท
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วเราเปิดให้มาชมได้ได้ช่วงไหน
ตั้งแต่เวลาช่วงไหน
เอ่อถ้าจริงๆก็อยากจะให้มาเป็นหลังหลังเที่ยงครับ นะหลังเที่ยง เพราะว่าจริงๆชาวบ้านช่วงเช้าเขาก็จะทำงานซะมากกว่าตัดยางตัดอะไรก็ว่าไป
หลังเที่ยงไปจนถึงกี่โมงอะคะ
หลังเที่ยงจนถึงช่วงเย็นแหละครับเย็น
เราก็เปิดทุกวันใครมาดูก็อยู่แถวบ้านใช่ไหมคะ
ครับครับ
เหมือนเหมือนใครสนใจสามารถเข้ามาอย่างไรแล้วก็ติดต่อที่อย่างไรบ้างครับ ติดต่อตรงเนี้ย
เอ่อถ้าสนใจก็ติดต่อทางดูทางทางทางเฟซก็ได้ครับทาง Facebook
ชื่ออะไร
Facebook ของภควัตมูลอาสาครับเป็นภาษาไทย ครับเข้าไปดูได้สอบถามรายละเอียดได้
ครับ มีเบอร์โทรติดต่อไหม
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ครับ